C220d นะครับที่เป็นรถที่ ถูกตามหากันมาค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้นะครับในศูนย์ในโชว์รูมนะครับจองเนี่ยยังไม่ได้รถทันทีนะครับแต่วันนี้ที่ AB Premium Motor นะครับมาเรียบร้อยนะครับไปดูครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ C220d นะครับโฉม W206 นะครับตัวนี้เนี่ยกระจังหน้านะครับโฉมอะไรต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนจากเดิมจาก W204 เนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเปลี่ยนแบบคนละโลกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระจังหน้าที่อย่างเดิมนะครับแบบที่ตอนนี้เนี่ยเป็นแบบใหม่นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีลวดลายของ Mercedes-Benz นะครับนะใส่เป็นตัวเล็กๆๆตัวนี้เนี่ยก็จะดูมีมิติแล้วก็สวยมันดูหรูขึ้นนะแต่ตัวเนี้ยข้อด้อยของเขานึงคือทำไมไม่ให้กล้องหน้ามาผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ให้กล้องหน้ามาราคารถระดับนี้แล้วจะให้มาติดเองอีกเนี่ยผมก็มองว่าเอ๊ะมันนะก็อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ให้มานะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับได้เซ็นเซอร์ park sensor มานะครับ6จุดนะครับแต่นะครับไม่ให้กล้องหน้านะครับแล้วก็ การออกแบบดีไซน์นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ E-Class ในโฉมใหม่นะครับแล้วก็ ไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะตัวนี้เขาเปลี่ยนนะครับเขาเปลี่ยนจากตัวเดิมนะครับตัวนี้เขาจะเป็นระบบนะครับ LED High Performance นะครับคุยง่ายคือเหมือนยกระดับไฟหน้า Intelligent แบบเดิมนะครับให้มี performance ดีกว่าเดิมนั่นแหละคือเหมือนอารมณ์ว่าเอ้ยดีกว่าเดิมนะฮะแต่การออกแบบอะไรต่างๆก็ มิติอะไรต่างๆเขาก็สวยดีนะครับแล้วก็ใช้ไฟเนี่ยดวงเล็กนะครับดวงเล็กลงแต่การส่องสว่างมากขึ้นนะฮะแล้วก็ daytime running light นะครับออกแบบมานะครับเหมือนตัวอักษร Nike คว่ำนะครับแล้วก็ยาวก็ดูสวยดีนะครับดูแตกต่างดีนะครับเส้นโค้งเส้นเว้านะครับฝากระโปรงต่างๆเนี่ยดูมีมิตินะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าใหญ่ขึ้นนะครับดูเหมือนว่าจะใหญ่ขึ้นนะครับสีตัวนี้ไปดูด้านข้างกันหน่อยฮะด้านข้างนะครับล้อนะครับมาแบบถี่ๆ AMG นะครับ AMG ล้อตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับพวกสไตล์ ล้อจะคล้ายๆกับพวก CLA ตัว Facelift นะครับแต่ล้อของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับลายนะครับจะถี่กว่านะครับตัวนี้นะครับสเปคล้อ AMG ของเขานะครับคือล้อเขาจะใหญ่กว่า C นะครับเขาให้มาเป็นล้อขอบ 19 เลยนะครับขอบ 19 ยาง 35 ตัวนี้ก็จะดูพูดง่ายๆมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะครับแล้วพอล้อใหญ่เนี่ยมันทำให้ดูมิติรถเนี่ยมันดูสวยขึ้นนะครับอ่ะดูด้านข้างนะครับสันคมต่างๆเนี่ยก็ยังคงสไตล์ Mercedes-Benz นะฮะแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับมีการยื่นนะครับสังเกตตรงนี้นะจะมีการยื่นตัดนะครับยื่นออกมานะครับทำให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีผมมองว่า การดีไซน์ของเขาเนี่ยเยี่ยมเลยนะฮะการดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยเลยนะครับทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูเหมือนทรงเนี่ยจะเตี้ยลงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เตี้ยลงนะครับนะฮะตัวนี้มากับหลังคา panoramic glass roof นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้ชัดเจนนะครับ ไฟหลังเนี่ยก็จะสไตล์คล้ายๆกับพวก E-Class นะครับโฉม เวลาเบนซ์เนี่ยเขาเปลี่ยนโฉมเนี่ยเขาก็จะยกขบวนกันเปลี่ยนแล้วพอเปลี่ยนมาก็จะดูเท่นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยเยอรมันเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าสวยสุดๆจริงๆนะ ดูจุด aerodynamic ต่างๆ การวาง position การ fitment ของเขาเนี่ยสวยและมีสไตล์นะครับ AMG เนี่ยดูเขาจะให้แบบท่อคู่มานะครับก็จะสไตล์แบบท่อคู่นะครับ ตัวนี้นะครับโลโก้ C220D นะครับ ไฟมีความโฉบเฉี่ยวคันนี้ใหม่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ รถไม่มีการชนหนักนะ ต้องย้ำก่อนนะ ให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วย ถึงแม้จะเป็นรถเล็กนะครับ บางรุ่นเนี่ยเขาจริงๆอะเหมือนพูดง่ายๆเหมือนไม่ได้ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แหละ แต่ว่าฝาท้ายไฟฟ้ามาเนี่ยมันดูมีอะไรอะไอเนี่ยชนไม่ชนอยู่แล้วการันตีสภาพตัวถังนะครับ1,000,000%นะครับ แต่ว่าให้ดูเพื่อความสบายใจของผู้ซื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างฝั่งคนนั่งนะครับ เสา A ต่างๆนะครับ ให้ดูขอบประตู โอ้โห เปิดมาค่อนข้างว้าวนะครับเดี๋ยวแวะดู ambient light กันหน่อย เปิดมาค่อนข้างว้าวเลยนะฮะ การดีไซน์ของเขาเนี่ยว้าวนะ ผมมองดูเนี่ยมัน ambient สีนี้เนี่ย เดิมเนี่ย ambient มันจะฟุ้งกว่านี้นะครับ มันจะดูฟุ้งๆกว่านี้นะครับ แต่พอมาเป็นรุ่นใหม่นะครับ ดู ambient ของเขาเนี่ยนะฮะ ดูขอบประตูนะฮะ ambient มันจะคมกว่าเดิมนะพูดง่ายๆคือมันคมกว่าเดิมเวลาส่องสว่างออกมา เนี่ยดูขอบประตูตัวนี้นะครับ ambient มันดูคมกว่ารุ่นก่อนๆนะฮะ เดิมๆอย่างปีก่อนๆเนี่ย ambient มันจะฟุ้งหน่อยนะ แล้วก็มีในช่องแอร์ด้วยนะฮะ แล้วดูมันเหมือนจะเยอะนะครับ แต่ไม่เยอะ ดูแล้วมันไม่เยอะนะครับ มันไม่ได้แบบโอ้โหแบบเป็นรถแบบงานวัดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะครับนะแล้วก็โอ้โหที่พื้นก็ให้ ambient มานะ ที่พื้นให้ ambient มาด้วยนะฮะ แล้วก็ประตูขอบประตูหลังนะฮะแผงประตูหลังให้ ambient มาด้วย สวยเลยนะครับ ติดฟิล์มค่อนข้างจะดำมืดคันนี้มันต้องมี 80 นะฮะ ก็เอาไปใช้ได้เลยสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับเอาไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง ฝั่งคนขับเปิดมาไม่ว้าวเหมือนฝั่งคนนั่งนะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละพอเราเปิดมาเนี่ยก็อย่างที่บอกผมว่านะเขาให้รายละเอียดของเวลาพูดง่ายๆเหมือนสาวๆขึ้นมานั่งเนี่ยพอเปิดมา ambient light มาเนี่ยโอ้โหมันว้าว แต่พอขึ้นมาฝั่งนี้ก็มัน ambient มันน้อยนะฮะมันก็แต่ว่ามันก็สวยแหละทั้งสองฝั่งนะครับดีไซน์มานะฮะดูขอบประตูนะครับนะฮะสวยเลยนะครับเครื่องเสียงแบบ Burmester นะครับฝาครอบลำโพงอะไรต่างๆ ดีไซน์มาในแบบ Burmester เนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับนะฮะดูscuff plate มีไฟนะครับ ก็ให้มาเยอะอยู่นะครับ ให้มารายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยให้มาเยอะอยู่นะครับ ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับมาดู ambient ดูอะไรเพลินตาดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นฟังก์ชันให้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราดู ในส่วนต่างๆก่อนนะฮะช่องแอร์นะครับตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับดูด้านหลังนะครับช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยก็มีการ เขาเรียกอะไรออกแบบมาให้ไม่ให้มันกลมจนเกินไปนะครับฮะแล้วก็ให้ ambient มาค่อนข้างเยอะนะครับแผงประตูหลังที่พื้นให้มาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันกันหน่อยนะไปดูฟังก์ชันกันหน่อยเดี๋ยวเรามาดูมือจับคันนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมขึ้นมานั่งค่อนข้างจะว้าวนะครับดูมือจับเขาเมื่อกี้ผมก็หาว่ามันอยู่ตรงไหนก็คือพูดง่ายๆมันอยู่ตรงที่ control นะครับแผงประตูด้วยแล้วก็ดึงได้เลยมันก็ว้าวอยู่นะครับตัวนี้มันออกแบบได้ดีนะแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลากดปุ่มตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะเลื่อนได้แต่พอนี้มันเป็นเหมือนสัมผัสนะฮะมันไม่ปุ่มมันไม่เลื่อนแล้วแต่ว่าเบาะเนี่ยเลื่อนนะครับนะมันเหมือนจะใช้ระบบสัมผัสเนี่ยถ้าแค่สัมผัสมันก็จะเลื่อนแต่นี่สัมผัสมันไม่ไปแต่มันต้องมีใส่แรงกดเข้าไปสักนิดนึงนะฮะแต่ตัวนี้มันไม่เลื่อนนะครับก็ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ให้ยืดน่องด้วยนะครับให้ยืดน่องมาด้วย memory 3จุดตามสไตล์เบนซ์เลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันหน่อยสักนิดนึงนะฮะตัว Start Engine ของเขานะนี่ตอนยังไม่ Start นะจะเห็นนะมีไฟแวบๆขึ้นมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่เขาใส่มาให้นะเดิมเนี่ยกี่รุ่นกี่รุ่นต่อกี่รุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะเบนซ์แต่ตัวนี้ให้มานะครับคือพูดง่ายๆพอขึ้นรถมามันเตะตานะครับนะฮะพอสตาร์ทต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับขออนุญาตเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนตอนนี้แบบสภาพอากาศนี่บ้านเรานี่ร้อนมากพอขึ้นมาปุ๊บสตาร์ทนะผมแอร์เนี่ยเดิมเขาตั้งเป็น auto นะครับตัวนี้ขึ้นมาฟังก์ชันนู่นนี่นะฮะจอนะครับจอแสดงผลค่อนข้างใหญ่ในมือผมเนี่ยดูนะผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดว่ามันกี่นิ้วแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมว่าเท่ากับ iPad Pro นะน่าจะประมาณไซส์ประมาณ iPad Pro นะครับตัวนี้มองดูก็รู้แหละว่าเป็นแบบ touch screen นะครับผมลองแตะไปที่ home ก่อนแล้วกันเห็นไหมคือตัวนี้น้องๆ iPad เลยคือพูดง่ายๆเราใช้ทุกวันนี้เราใช้โซเชียลกันอยู่แล้วตัวนี้มันก็แตะปุ๊บก็คืออารมณ์ iPad เลยกับAndroid นะฮะผสมกันนะอารมณ์แบบพวก Android เลยนะฮะสัมผัสปุ๊บไปสัมผัสปุ๊บไปแล้วง่ายนะครับเป็นระบบภาษาไทยแล้วตัวนี้พูดง่ายคือผมไม่ต้องไปสอนอะไร user ใช้ง่ายมากเลยเพราะว่าตัวนี้ถือว่าง่ายเลยเนอะนะฮะมีการดูนู่นนี่นะฮะไฟส่องสว่างนะฮะระบบต่างๆตัวนี้เราอาจจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะฮะเพราะมันเป็นภาษาไทยหมดนะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับนู่นนี่นั่นวันนี้คืออาจจะเป็นเจ้าของเลยนะเวลาเราลบเราก็ง่ายๆเลยนะฮะกดลบให้เลยแล้วกันอ่ะลองลบ search ไปสักตัวหนึ่งนะฮะมีการโหลดเห็นไหมฮะง่ายเลยปักกี้นะน่าจะปักกี้เมื่อกี้ขึ้นรถมานะเซลล์เรานั่นเองฮะจินดานะครับผมดูแล้วผมไม่ได้ใช้นะครับผมก็ลบออกนะอ่านลบหมุนปุ๊บแป๊บเดียวนะครับผมก็ลบออกนะฮะตัวนี้ง่ายนะครับเวลาเราเชื่อมฟังก์ชันนะครับเราก็เชื่อมอุปกรณ์ใหม่กดตัวนี้มันคือสมาร์ทโฟนนะครับออกแบบมาสู้กับรถไฟฟ้าสบายนะครับคอนโซลต่างๆ texture ของเขาคือเหมือนอารมณ์ว่าใส่ให้มันเยอะๆำมีไม้มีเส้นอ่ะมันก็ดูแบบตามสไตล์แล้วช่องแอร์เขาก็เปลี่ยนนะดูเนี่ยนะฮะไม่ได้กลมเป็นรีๆอ่ะแล้วก็ปรับได้แบบ2ตอนเนี่ยข้างในนะแล้วก็ไอ้นี่ปรับได้ไหมได้ด้วยนะลูกเล่นเป็นประมาณนี้แล้วกันนะเรือนไมล์นะครับไปถึงเรือนไมล์ก็คือเป็น Full Digital แล้วนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ e-power charge นะครับคันนี้วิ่ง 20,000 โลนะครับวิ่ง 20,000 โลนะครับหน้าจอตัวนี้ไม่ได้ touch screen นะผมดูให้นะฮะไม่ได้ touch screen นะ 25,000 โลตัวเรือนไมล์เนี่ยไม่ใช่ touch screen นะครับกดอะไรไม่ได้ก็คือต้อง control นะครับจากตัวพวงมาลัยนะฮะแล้วก็ไอตัวควบคุมตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหมือน ขึ้นกับขึ้นมา control หน้าจอได้ด้วยคือพูดง่ายๆฝั่งซ้าย control นี่ฝั่งขวา control ตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเวลาเราจะ control จากตัวนี้นะฮะเดี๋ยวกล้อง pan มาตัวนี้ผมใช้ right hand นะครับคือมือขวาเนี่ยนะฮะ control นะครับในเรื่องของ เรือนไมล์เรือนไมล์มาดูฟังก์ชันเขานิดนึงด้านหน้านี่ฟังก์ชันนะฮะสามารถเปลี่ยนได้นะครับฟังก์ชันเรือนไมล์นะเป็นแบบคลาสสิกหรือว่าแบบสปอร์ตหรือแบบเรียบง่ายนี่คือสามารถเลือกนะครับหน้าจอแบบที่เราจะชอบได้นะครับก็เอาแบบไหนก็ลองดูนะครับเนี่ยแบบสปอร์ตก็จะเป็นฟังก์ชันโหมดสีแดงๆนะครับแล้วก็ไฟตัวคอนโซลตัวนี้สีตัวหน้าจอตัวนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยตามที่เราเลือกนะครับถ้าเป็นสีแดงมันดูช่วงนี้มันอากาศร้อนมันก็จะทำให้รีบเร่งผมเอาฟ้าโทนอุ่นๆแบบนี้แล้วกันนะก็ดูเรียบง่ายดีนะฮะไฟ ambient เนี่ยเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวว่าตอนนี้เมนูฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเมนูไทยแล้วง่ายพวงมาลัยอะไรต่างๆดีไซน์มาค่อนข้างสวยแล้วก็มี Paddle Shift Gear นะครับขับสนุกแน่นอนนะครับดีไซน์นะครับภายในรุ่นนี้ผมให้10เต็ม10โคตรสวยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยไปครับไปดูห้องเครื่องรถเดิมเป็นยังไงเพิ่งเอามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปัดยังไม่ได้เช็ดนะครับมีฝุ่นบ้างนิดหน่อยให้ดูนะครับไปดูโครงสร้างกันหน่อยรับประกันตัวถังคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีเบียดไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อหรือเปลี่ยนชิ้นนะครับหรือทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้สวยนะครับให้ดูกันเพลินๆเครื่องยนต์ดีเซลนะก็อาจจะมีเสียงบ้างนิดๆนะครับไม่เยอะค้ำโช้คก็ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กนะครับก็ดีไซน์มาแบบนี้เอาโช้คต่างๆนะครับฝาเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขับสนุกแน่นอนนะครับคันนี้มี warranty เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับก็เอาไปเข้าศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ได้นะครับทั่วประเทศไทยนะอยู่จังหวัดไหนจะเข้าศูนย์ที่ไหนก็เข้าได้เลยนะครับปี 2022 นะรถมือเดียวนะครับขายถูกนะครับขายถูกกว่าป้ายแดงเยอะประหยัดไปเยอะเอาไปราคาพิเศษ 2,299,000 บาทนะครับคุ้มแล้วนะครับไม่ต้องต่อนะครับคุ้มแล้วไม่ต้องต่อและที่สำคัญอย่าลังเลมีคันเดียวไปครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.